เข้ากันจ้ะ แซ่บ มาจ้ะ คำใหญ่นำก่อน ผักกาดกรอบไปไหม ฟ้าวดำแท้ ของทำงานสาวเดือนบ่ไกล ก็แต่แบบย่าง 5-6 นาทีก็ฮอด พี่น้องจ๋า มาจ้า เลิกงานมาก็อยากแนวแซ่บแซ่บ <laughs> วันนี้สาวเดือนตำซั้วกากหมู ตำซั้วหน่อไม้กากหมู แซ่บบ่ ปลาร้านัวๆ คือเก่า สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า พี่น้องเอ้ย หิมะตก หิมะตก ข้อยไปทำงาน สาวเดือนได้อีหยัง สาวเดือนได้อัน ตำซั้วกากหมูมาพี่น้องนะ พี่น้องจ๋า เจ้าอย่าทวงอันเม็ดกระถินข้อยเด้อ <laughs> ตำซั้วกากหมูค่ะพี่น้อง พวกเจ้าอย่าทวงเม็ดกระถินข้อยเด้อ นางอยู่โดนเป็นเดือนแล้วเด้อจ้ะ เป็นเดือนแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าดำจังซี่กะ ถึงแม้จะดำแต่น้องอร่อย <laughs> ถึงจะดำแต่แซ่บ มาเป็นพี่น้องจ๋า เลิกงานมาเมื่อยๆ โอ้ย ข้อยไปทำงานพาร์ทไทม์จ้ะ ไปทำพาร์ทไทม์หมายถึงเขาต้องการก็ไป <laughs> คือมีแบบว่ามีห้องเนาะ ให้ทำความสะอาด เขาก็โทรตามข้อยไป เฮ็ดพาร์ทไทม์ข้อยก็ไป ละเดือนมกราผมจังจะได้เฮ็ดประจำ มกรา กรกฎา <laughs> ปวง ลืมแนว แก้เมื่อย เดี๋ยวซ้อมแก้เมื่อย <laughs> เมื่อยดีจ้ะพี่น้อง โดนมาเฮ็ดงานเลยล่ะจ้ะ เมื่อยเนาะ มาจวด เดี๋ยวซ้ำก่อนกินข้าวมันยังแซ่บ แก้เมื่อย ข้อยก็มีอันนี้ค่ะ ชะอม เทียมป่าสลัด ผักชีลาว ชีหอม เสร็จแล้วเนี่ย มาเด้อ แซ่บๆ มันค่อย เคยกินบ่ ตำซั้วหน่อไม้กากหมู ใส่บักแข้งนำแซ่บ มาแห้งยาวยาว ใส่ปลาแดก <coughs> ขาดปลาแดกไปเลยหรอคะ อาหารฝรั่งมาอยู่ท้องเนาะพี่น้อง เข้ากันจ้ะ แซ่บ มาจ้ะ คำใหญ่นำก่อน ผักกาดกรอบไปไหม ฟ้าวดำแท้ เบื่อหิมะ บ่ไปจักเทื่อ ของทำงานสาวเดือนบ่ไกล ก็แต่แบบ ยัง5-6 นาทีหอด <laughs> 5-6 นาทีก็ถึงที่ทำงาน <laughs> บ่ได้ขึ้นรถขึ้นลา เราเดินชอบ เราเดินทำที่เดิมนะจ๊ะ มันกระถินถึงน้องจะดำ แต่ก็อร่อยนะจ๊ะ โอ้จับยาเขาดังแล้ว มีสองเครื่อง คุณบ่อยู่ คนไม่อยู่โทรศัพท์ดัง มันพาหลานเพิ่นไป เรียนว่ายน้ำค่ะ นาเป็นธุระให้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานคอยพี่น้อง ดีจะมีคนเลี้ยงลูกเขาแล้ว ก็ได้ทำงานเนาะ ฝรั่งเพิ่นบ่มาเลี้ยงลูกให้เฮาเด้อจ้า ถ้าเฮาบ่เฮ็ดหยังเฮาต้องทำงาน อยู่ซื่อๆเพิ่นบ่มาเลี้ยงให้เด้อ ก็คือบ้านเฮาเนาะ พ่อแม่เฮาเลี้ยง ให้ฟรี บางคนก็ให้เงินเดือนเนาะ เพิ่นอยากทำงาน เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย สามีเพิ่นเสียแล้วเพิ่นก็มาเลี้ยงหลานให้ข้อยได้ เพิ่นบ่ได้ไปเบิ่ง สามีเพิ่นล่ะ มาตกน้ำมัน ตกแบบว่า จั่งใดล่ะ เป็นฝนเป็นหิมะฝนแบบนี้เนาะตกละลายๆนะ ตกเพราะหนาวก็เบื่อเบื่อ อย่างนี้เมียไทย <laughs> เป่าความร้อนมาหาข้อยแหน่พี่น้องข้อยอยากหนีเมียไทย ข้อยหนาว ตกบ่แล้วแล้วเที่ยแม่พี่น้อง กูเบื่อ มาใช้ผันฮ้อนติ <laughs> จมหาความหนาวเลยแบบ กากหมูพี่น้อง ง่ายดี คนเฮามันไม่อย่างพอ ร้อนก็อย่างนี้ หนาวก็อย่างนี้ แม่นบ่ แล้วว่า เฮาเกิดอยู่ไสเฮาก็ชินอยู่หั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ก็บ่ชินดอกอากาศหนาวผู้ใดชินก็ชินโลด ก็บ่เคยชินดอกบ่มัก ก็บ่มักหนาว อยู่ชั่วคราวอยู่ได้อยู่ค่ะ อยู่ประจำ เหงา ก็จะเป็นโรคซึมเศร้าก็อยู่ผู้เดียว ก็ไม่มีพวก จมเลยจ้ะ ก็เบื่อหิมะ มันเป่าไปทางเมืองไทยได้ก็สิไคอยู่เนาะแต่เพราะทางเมืองไทยเป่าความร้อนมาหาข้อย <laughs> ก็สิดีเนาะ แบบ เฮ็ดมื้อเดียวค่ะเฮ็ดงาน ทำวันเดียว เขาต้องการคนทำความสะอาดห้อง ตรงนี้ เขาก็ปิด แล้วก็ทำใหม่เดือนกรกฎาเป็นซีซั่นจ้ะ ก็เป็นช่วงเนาะ ปีนึง ก็จะทำงานประจำอยู่ประมาณ 5-6 เดือนเนี่ย ครึ่งนึง มองไปอยู่แล้ว ว่าข่อยเฮ็ดประจำ ตลอดปี แล้วหม่องข่อยอยู่มันมีช่วงหยุดพักผ่อนค่ะ เพราะว่า คนอันบ่ได้มาอยู่ตลอด คนบ่ได้อยู่นี่ตลอดมาเขาเจ้ามาช่วง holiday เขาเลยหยุด เขาเลยเอิ้น season ก็ดีอยู่จ้ะได้พักเนาะ พักยาก <laughs> พักจัก 4-5 เดือน กันมา เฮ็ดผู้เดียวค่ะ เขาปิดแล้วจ้ะ ครับ ขี้มูกไหล ขออภัยเลยพี่น้อง ทั้งหนาวทั้งเผ็ด <laughs> ตากฝนด้วย มันอยู่กับตากฝนตากหิมะ <laughs> ก็เฮ็ดในฮ่มอยู่แหละจ้ะแต่ว่า เข็นอัน เข็นอีหยังเขาเอิ้น เข็นหม้ออันแนวใส่แบบว่า ไปทำความสะอาดบอกว่าคุ้มว่าหยังนี่แหมจ้ะพวกเครื่องดูดฝุ่นอะไรอย่างน่ะที่เก็บน่ะ มันจะมี ขายรถเข็นนะ ตู้เข็นแบบเนี้ย ใส่ของทำงาน มันตากฝนตากหิมะค่ะ เปียกหมดหัวค่ะ มันมีอย่างสิจ้ะ โรงแรมของประเทศ จะมีอพาร์ตเมนต์ก็เป็นอพาร์ตเมนต์ชาเลนเนาะ3หลัง แล้วก็ ห้อง เป็นห้องนอน ห้องนอนอีกประมาณ30บ่30 40ห้อง บ่ล่ะ แต่ว่าเป็น โรงแรม VIP ใหญ่จ้ะ ห้องใหญ่ห้องสูทห้อง VIP ใหญ่ๆมา วิวสวยค่ะ ขออภัย โอ้เผ็ดเดียว เผ็ดสวงวะ มันเป็นน้ำบอกเป็นน้ำ ความสุขข่อย ว่าแต่ฝรั่งก็อยากเว้าไทยเนาะ เอาอีสานเว้าไทย ภาษาบ้านเฮา ก็เป็นแต่เบิ่งแต่ว่า ความสุขได้เว้าค่ะ เฮ็ดผู้เดียวเลยจ้ะเอาน้ำกล่องจ้ะ แต่ว่าก็พี่น้องใหญ่จ้ะ ความสุขคลายเหงาไป มาอยู่แรกๆเนาะ ปีนึง ปี2ปี ก่อน บ่ชินอากาศมันหนาวว่ะ ข้อยไห้ไหมพี่น้องข้อยไห้น้อยใจอย่างเนี้ย <laughs> ให้น้อยใจอย่างเงี้ยคือจังหน่อยค่ะ หันใส่ผัว <laughs> ผัวลิโตน เพิ่นก็ซื้อกล้อง ซื้อหยังให้ข้อยเฮ็ดงานเถอะจ้ะ ซื้อไมโครโฟน เฮ็ดคลิป คือโตนเมียว่าซั่น ก็เลยลงทุนซื้อให้ข้อยเนาะ ซื้อไมค์ ซื้อไฟซื้อหยังให้ข้อย อุปกรณ์ทำคลิปนี่แหละ <laughs> แต่ก็บ่ค่อยเหงาเท่าใดแล้ว จะได้เฮ็ดคลิปได้เว้าใช่ไหมจ๊ะ คนเมืองอยู่เมืองนอกจะเข้าใจ แต่ผู้ใดมีหมู่คนไทยนี่ก็ดีค่ะ มีหมู่เว้าเนาะ ข้อยเขาผู้เดียวค่ะ หาหมู่คนไทยบ่มีค่ะ ข้อยอยู่สูง อยู่สูงอีหลีจ้ะ อยู่สูงกว่าหมู่ ข้อยหม่องข้อยอยู่มันเป็นบ้านพักตากอากาศส่วนมาก คนสิซื้อไว้มาเที่ยวค่ะ วิวก็เลยสวย เฮ็ดคลิปก็พอได้เว้าได้จาอยู่จ้ะ มีความสุขอีกแบบนึง แต่มันก็สู้มีหมู่มีพวกเลยค่ะ มีหมู่มีพวก มีพี่น้อง มีพ่อแม่เนาะ เว้าไทย เว้าภาษาบ้าน ก็มีความสุข <laughs> อยู่ผู้เดียวเว้าแต่ฝรั่งกับครอบครัวมันก็ความสุขอีกแบบ แต่ว่าอยากแบบว่าสนทนาแบบกับพี่น้องบ้านเฮาซี้แหม เพิ่นตามใจข้อย ซื้อกับข้าวกับน้ำจ้ะ มันก็มีความสุขได้กินกับข้าวแบบนี้ ก็ช่วยให้คลายเหงา มีความสุขอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าข้อยกินแต่อาหารฝรั่ง บ่คายคิดฮอดบ้านแม่พี่น้อง ความรู้สึก เดี๋ยวจะให้ได้กินอาหารบ้านเฮาแล้วมีความสุขอีกแบบหนึ่ง เว้าให้ฟัง คนอยู่ต่างเมือง ต่างเมืองต่างแดนจะเข้าใจ บางคนบ่มีอยู่มีกินแบบนี้แหละค่ะ ร้านค้าร้านขายบ่มี แบบ บ่มีขายของไทยแบบบ้านเฮานะ บางประเทศนะพี่น้องนะ คนบางคนเขาเจ้าเว้าเนาะ หาซื้อหากินบ่มีเลย มันลำบากกว่าข้อย ลำบากคือไปอยู่เพิ่นสิว่าอีก เขาเจ้าก็มีสามี มีครอบครัวฝรั่งเนาะ บางคนก็จะคิดว่ามาอยู่เมืองนอกสุขสบาย คิดใหม่แล้วจ้ะ คิดใหม่ก็จะมาอยู่เมืองนอก บ่ได้หาอยู่หากินง่ายๆคือบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ กินยาวจ้ะ ขออนุญาตกินให้หมด เอาละพี่น้องจ๋า ป๊าด แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง <laughs> ส่วงวะส่วงบ้าค่ะพี่น้อง โอ้ย เมื่อยคักเมื่อยแน่ ทำงานทำความสะอาดห้องคนเดียว มันห้องน้อยๆเด้อพี่น้อง ห้อง VIP ห้องใหญ่ๆนะจ๊ะ เมื่อยก็สู้ค่ะ เงินมันดีค่ะ อยู่เมืองนอกเงินดีอยู่ค่ะ เห็นเงินก็หายเมื่อย เอาละค่ะ มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนฝากกดไลค์กดแชร์ทางสาวเดือนไกลบ้าน ทางสาวเดือนคำตาสวน แล้วก็ทางสาวเดือนชาแนลจ้า ฝากกดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าเด้อ สาวเดือนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า อยู่ดีมีแฮงมีความสุขกันสุขทุกคนเด้อ สวัสดีค่ะ